ปลาเก๋า1กิโลกรัม5ขีดหอยนางรม1กิโลกรัม800กรัมปูนาหนัก17ขีดเห็ดถอบหนัก 1,200 กรัมสิ่งไหนที่หนักน้อยที่สุด โอ้ยนี่มันโจทย์ได้เรียกความเนี่ยงงมากให้กระตึงสอนดีกว่า อ่ะส่งอะไรมาพอดีเนี่ย
ฮันแน่ รู้ทันนะคะ จะโยนงานสอนการบ้านหลานมาให้กระตึงใช่ไหม sorry จ้า เย็นนี้มีทำงานกิจกรรมที่มหาลัยแล้ว กลับดึกจ้ะ bye อ่ะ งองละสิ อย่าทำหน้าอย่างนั้นสิคะ เดี๋ยวจะแก่ไวนะ
เฮ้ย รู้ได้ไงเนี่ยว่าจะให้สอนการบ้านให้หลานตัวแสบ งงสิครับ งงอ่ะ
สุภาษิตคำปังปังคำดังอินเทรนด์
สวัสดีค่ะพี่แฟรงค์สอนการบ้านหลานหรือยังคะ
ฮะอาจารย์รู้ได้ไงครับเนี่ย
งองงองละสิ
ก็งงสิครับทำไมทุกคนเนี่ยรู้ว่าผมกำลังสอนการบ้านให้หลานตัวแสบอยู่ครับ
ก็หลานพี่แฟรงค์มาขอให้ครูสอนการบ้านจนเสร็จไปแล้วค่ะเขาบอกว่าเห็นหน้าอาแฟรงค์เมื่อวานตอนอ่านโจทย์เลขแล้วไม่น่ารอดอาแฟรงค์งงมากแม่เนี่ยหลานพี่แฟรงค์พูดอย่างนี้เลยนะคะ
โห เจ้าหลานตัวแสบ แต่ยังไงต้องขอขอบคุณอาจารย์หยกด้วยนะครับที่ช่วยสอนการบ้านให้กับหลานผมตอนนี้ผมค่อยหายงองสักทีครับ
และคำดังอินเทรนด์ของเราในวันนี้ก็คือคำว่างองที่พี่แฟรงค์ออกอาการตั้งแต่สอนการบ้านหลานนั่นแหละค่ะ ครูก็เข้าใจคำนี้นะคะแต่ไม่รู้ว่าจะตรงกับที่พี่แฟรงค์กับวัยรุ่นสมัยนี้เขาใช้กันหรือเปล่าค่ะ
ไม่เคยค่ะ
ไม่เคยครับ
ทำตัวไร้สาระเหรอคะ
ไม่รู้เลยครับ
งอหรือเปล่าคะ งองอ
สรุปว่าคำว่างองก็คืออาการงงนั่นเองนะคะแต่ว่าเติมสระอเข้าไปให้เสียงยาวขึ้นให้ได้อารมณ์มากขึ้นให้กวนอารมณ์มากขึ้นอย่างนั้นใช่ไหมคะ
ใช่แล้วครับอาจารย์หยก การเป็นวัยรุ่นเนี่ยมันลำบากพูดปกติมันก็จะไม่อินเทรนด์ ต้องเพิ่มเข้าหรือว่าต้องตัดออกให้ภาษามันงงๆไงครับ
อ้าวถือเป็นความสนุกของภาษานะคะแบบนี้ครูชอบค่ะแต่กับบางคำครูเองก็ถึงกับงงนะคะว่ามันเพี้ยนมาจากคำเดิมขนาดนี้ได้ยังไงก็ไม่เป็นไรค่ะต้องค่อยๆศึกษาคำวัยรุ่นกันไปเพราะว่าจริงๆใจครูก็ยังวัยรุ่นอยู่เลยค่ะ
เดี๋ยวว่าจะใจวัยรุ่นเลยครับหน้าอาจารย์หยกเนี่ยก็ยังวัยรุ่นอยู่ครับ เนี่ยหลายๆคนก็คิดว่าผมเนี่ยหน้าแก่กว่าอาจารย์หยกอีกนะครับพูดอย่างเงี้ยผมก็งงสิครับเอ๊ะ ชักสงสัยแล้วครับอาจารย์หยกว่าคำว่างองเนี่ยจะใช้กับสำนวนสุภาษิตคำไหนได้บ้างล่ะครับ
มีสิคะแล้วก็เป็นสำนวนที่มีความหมายตรงกันเลยค่ะคือสำนวนคำว่างงเป็นไก่ตาแตกไงคะ สำนวนงงเป็นไก่ตาแตกหมายถึงมึนงงมากจนทำอะไรไม่ถูกหรืองงจนคิดอะไรไม่ออกโดยที่มาของสำนวนนี้มาจากการชนไก่เมื่อไก่ตีกันแล้วพลาดโดนอีกฝ่ายตีที่ตาจนบาดเจ็บไก่จะมองอะไรไม่เห็นจึงทำให้เกิดอาการมึนงงและไม่สามารถป้องกันตัวเองได้ค่ะ สำนวนงงเป็นไก่ตาแตกก็คืออาการมึนงงจนคิดอะไรไม่ออกทำอะไรไม่ถูกเหมือนกับไก่ที่เสียดวงตาไปขณะต่อสู้นั่นเองค่ะ ดังนั้นคำว่างองและงงเป็นไก่ตาแตกก็คืออาการมึนงงต่างกันที่งงเป็นไก่ตาแตกจะใช้กับอาการงงมากๆส่วนงองจะใช้กับความงงระดับไหนก็ได้ค่ะหากงองมากก็เติมคำขยายเข้าไปเช่นงองมากงองที่สุดเป็นต้นค่ะ
แบบนี้แฟรงค์ค่อยหายงองสักทีครับ
ยินดีด้วยนะคะเพราะปกติครูเห็นพี่แฟรงค์งงตลอดเวลาเลยค่ะ
แหมอาจารย์หยก อย่าเอาความจริงมาพูดแบบนี้สิครับ
แหมก็ได้ค่ะถ้าอย่างนั้นในเมื่อวันนี้เราฟังคำดังอินเทรนด์ไปแล้วเรามาเล่นเกมสนุกๆต่อกันดีกว่านะคะครูมีภาพปริศนาให้ทายว่าตรงกับสำนวนสุภาษิตคำว่าอะไรถ้าพร้อมแล้วไปชมภาพกันเลยค่ะ
อย่าเพิ่งงงกับภาพปริศนาของเรานะครับใครทราบคำตอบแล้วก็ส่งกันมาได้ที่ Facebook Fanpage ของเราได้เลยนะครับหรือว่าใครมีสุภาษิตคำปังๆคำดังอินเทรนด์ใหม่ๆก็สามารถส่งกันมาได้เช่นเดียวกันครับพบกันใหม่ในครั้งหน้าครับสำหรับวันนี้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ